ฉากนี้ย้อนกล่าวกลับมาถึงเรือนประธานของขุนวรพจน์ พบกับ นางเอก นางเอกดวงเนตรเกตแก้ว รับบทบาทเป็นคุณนายพวงพยอม เมียของขุนวรพจน์ เมียตบเมียแต่งเมียใหญ่เมียเบิ้ม วันนี้เป็นนาง ร้าย พบกับน้องก้อยดวงเนตรเกตแก้ว ศิลปิน ในเมืองโคราชครับ ทีมงานของบ้านคุณหนูพรต สนุกอย่างแน่นอนครับคืนนี้
กราบนายกราบนะ ท่านที่มาทั้งหลายนี่แหละนางร้าย ในเรื่อง
ฮันน่ะ
ไม่ต้องตีหวานขนาดคันค่ะสามีค่ะ
แต่งตัวสวยนึกว่าเป็นนางเอก เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
กราบนายกราบนะ
เฮ้ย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 
ท่านที่มาทั้งหลายนี่แหละตัวร้ายในเรื่องต้องเล่นให้สมราคาแม่ค้าอย่าเคืองตอนและต่อเนื่องคืนนี้คนเรื่องให้เล่นก็ให้ดูเป็นนางร้ายมันก็ต้องโชว์
เฮ้ย
ชื่อทดสอบ
ลวดลาย ลีลาตอนแลเลื่อนไหลแต่ไม่อ่อนลาไม่มัวชักช้าบ่งชี้หลังลงแล้วก็หนูไม่ขอท้านอกเรื่องแล้วก็หนูไม่ขอท้า ตอนแล แต่หน้า เวที อ้าว ขอสายหน่อยนะ แม่ก่อนจะได้ออกนะคุณเนาะ
เชื่อ นางร้ายออกแล้วเด้อแม่ใหญ่ เอวหน่อยเอวหน่อย โอ้ย อ้าว
กว่าจะได้ออก เส้นยึดหมดแล้ว ขอขอขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ
เส้นพริกเนี่ย
ว้าวสวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จำหนูได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ มีใครจำได้ไหมคะ จำไม่ได้ก็แล้วแต่ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะเห็นแต่งตัวออกมาสวยๆหน้าหวานๆตาคมๆแบบนี้ประทานโทษค่ะไม่ใช่นางเอกหรอกเห็นเห็นอยู่นะคะว่าตัวตอแหลชัดๆเลยแม่
ว้าว
ฉันเองนะคะในนามของคุณนายพวงพยอมโอ้ยทุกวันนี้เนี่ยเสียใจด้วยนะคะเพราะว่ามีผัวแล้วผัวเนี่ยรับราชการมีชื่อว่าขุนวรพจน์แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะผัวเนี่ยเด็กกว่าฉันฉันเนี่ยแก่กว่ามันมีผัวเด็กแม่เป็นธรรมดาแหละพอมีผัวเด็กเราก็ต้องหวงต้องหึงเป็นธรรมดาฉันเนี่ยไม่ชอบเลยนะ โดยเฉพาะคนใช้นี่ไม่ชอบเลยมีผู้หญิงภายในบ้านฉันมีแต่ผู้ชายมีเลี้ยงอยู่คนเดียวคนเดียวเท่านั้นเป็นคนเก่าคนแก่นี่ขนาด ยุงตัวเมียนี่ฉันยังตีตายหมดเลยฉันไม่ชอบเลยนะ
เป็นเวลาเดียวกันครับกับสาวใช้มาถึงเรือนใหญ่
อย่าให้ฉันรู้นะว่าใครมาเป็น มาเป็นชู้มา
คุณนาย
แอบกิ๊กกักกับผัวฉันจะตบให้คว่ำเลย
อุ้ยตายแล้วคุณนายเจ้าขา
นาง
อะไร
นางเอกมนทาทิพย์นะฮะ
ฟัง ฟังสีก่อนสิคะคุณนาย
อะไรสิ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณนายเจ้าขา
เกิดเรื่องอะไรอะไรอะไรมาถึงก็เกิดเรื่องใหญ่เกิดเรื่องใหญ่พูดมา
ก็ขุนวรพจน์สิคะคุณนายเจ้าขา
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าแก แก แกได้เสียกับผัวฉันใช่ไหม
คุณนายแกจะป่านนี้ขุนวรพจน์ไม่เอาดิฉันล่ะคะ
ใครมันจะไม่รู้เราถ้าเกิดมันหน้ามือตามัวเอาแกทำเบียร์ทำยังไงฉันรับไม่ได้ ตายแล้ว
คุณนาย
อะไรอีก
ไม่ใช่ยีฉันล่ะค่ะคุณนายเจ้าขา
ทำไม
ขุนวรพจน์อ่ะได้พาผู้หญิงชื่ออีพิมพ์ใจเข้ามาอยู่ภายในบ้านค่ะคุณนายเจ้าขา เป็นไรคะ
เอาแล้วฮะกรีดไม่มีเสียงครับลม
เป็นอะไรคะคุณนาย
ลมจะออกตรงไหนนะไม่ได้ อึบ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 
โอ้ยคุณนาย
ผู้ดีนะครับกรีดดังไม่ได้นะครับผู้ดี
เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณนายเจ้าขา ผู้หญิงที่ชื่ออีพิมพ์ใจอ่ะมันฝากดิฉันมาด่าคุณนายค่ะว่าคุณนายเนี่ยอีหน้าเหี่ยวค่ะ
ด่าว่า
จริงๆคุณนายเจ้าขา
ยอมไม่ได้พูดจริงใช่ไหมอีเส
เท่านั้นยังไม่พอ มันยังบอกว่าคุณนายเนี่ย
ว่า
อีแก่ค่ะ
เอ๊ะ
แก่แรงถึงเจ้าค่ะคุณนายเจ้าขา
มันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บอยู่ในอกมันเจ็บอยู่ในอกมันกรีดไม่ออก
อย่างนี้มันทนไม่ไหวค่ะคุณนาย
มันพูดมันมันอยู่ตรงไหนอีนั้นอยู่ไหน
ไม่ มาอยู่สวนหลังบ้านค่ะคุณนายเจ้าขา
อยู่ไหน ถ้าอย่างนั้นนำทางฉันไปเลย
ค่ะคุณนาย
ไม่ได้เลยใครจะมาเป็นชู้
ไป
ชมการการแสดงครับท่านผู้ชม
กับผัวฉัน ไม่จะตอบให้ความเลยใครดู
เมื่อพวงพยอมรับรู้ว่า ขุนวรพจน์ได้แอบมีเมียน้อยย้อนรอยมาถึงเจ้าพิมพ์ใจ
พี่จ๋าที่ฉันต้องทำทุกวันนี้เพราะฉัน
ฮะ
ไหน
ไม่อยากให้ลูกของฉันมี
อ่ะเพื่อลูกนั่นแหละ
สี
อนาคตที่ดี
ถูกแล้ว
ฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว
เจ้าขาค่ะคุณนายเจ้าขา
ลำพังตัวฉันเองคงจะ
ไหน
มันอยู่ข้างในค่ะคุณนายเจ้าขา
หากินไม่รอด
ไหนใช่ไหม
มันมันนุ่งกระโปรงสีส้มๆค่ะคุณนายเจ้าขา
สีส้ม
เจ้าขา
มันสวยไหม
สวยค่ะคุณนายเจ้าขาสวยก็คุณนายไปร้อย
นั่งก่อน
เดี๋ยวมันตบให้ความเลย
เท่าเลยเจ้าค่ะ
อีนี่เนี่ย
อุ้ย อุ้ยขอโทษค่ะคุณนายเจ้าขา
อยากจะแก่ตายหรืออยากจะโดนตบตาย
โอ้ยอยากจะแก่ตายค่ะคุณนาย
ใครสวย
คุณนายค่ะ
โอเค อยู่ข้างใน
ค่ะคุณนาย
ขำนางนี่ก็จับทำผัวซะหรอก
แว นายว่าคิดค่าพลอยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าฉันพาพี่มาลำบากฉันขอโทษด้วยนะพี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
เนี่ย แหมสวยเหลือเกิน
ฮะ ใคร
ตบไปที่หน้าของพิมพ์ใจทันทีครับ
ใครมาตบน้องฉันทำไมเนี่ย
อย่าบอกนะว่าอีนี่
ว้ายอยู่ดีๆมาตบหน้าน้องฉันเรื่องอะไรคะ
ทำไม ทำไมหล่อนเป็นใครไม่ทราบ
ฮ่า
พิมพ์เสนไม่พอใจเลยตัดสินใจกระโดดเตะไปที่คอคุณนายครับ
ชิบหายอย่าให้มันเตะกูนะกูสลบ
เรื่อง
เป็นบ้าอะไรคุยกันได้ดีไม่ได้นี่นะ
ตรงนี้เลยนะกูจะบอกให้
จะมาจานกูขึ้นละ
แม่ใช่ไหมล่ะ มาถึงมาตรงมาตบถูกไหมแม่
ดูลักษณะ
โมโห
ดูลักษณะผัวฉันคงไม่เอาแบบนี้มาทำหรอก
เผื่อผัวมึงชอบแบบดุนมั่ง
ประธานโทษเถอะนะ หล่อนใช่ไหม ที่มีชื่อว่าพิมพ์ใจ
ใช่แล้วค่ะ ฉันมีชื่อว่าพิมพ์ใจ
รูปร่างหน้าตาก็สะสวยดีนี่
ถูกต้อง
เนี่ย ประธานโทษเถอะ อยากจะถามหน่อย ว่ามาอยู่ที่เนี่ย มาได้ยังไงแล้วมาอยู่ในฐานะอะไรใครเป็นคนพามาแล้วมาได้ยังไงมาอยู่ที่นี่ทำไมมีอะไรเธอมีธุระอะไรที่นี่ไม่ทราบเหรอจ๊ะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ก็ให้เขาตอบมึงเถอะ
สารแหน่
ที่พิมพ์ใจมาอยู่ที่นี่ได้ ก็เพราะท่านวรพจน์นั้นพาเข้ามา
อ๋อเหรอ
ถ้าถามว่ามาในฐานะอะไรก็มาในฐานะเมียน่ะสินะคะ
โอ๊ยโอ้โห
ตายแล้ว
รู้หรือยัง
ทนไม่ได้ค่ะคุณนายแค่มันบอกในฐานะ
รู้หรือยัง
โอ้โหพูดเด็ด
เมีย
ว่าขุนวรพจน์นะพาเข้ามาแต่ถ้าขุนลำพองพามาน่ะคนละเรื่องกันค่ะ
ไม่ โอ้โห พูดได้เต็มปากเต็มคำเป็นเมีย
พี่จ๋าฉันฝาก
เดี๋ยว
มา
ลูกหน่อย
ฮึบไปก่อน แหม พูดได้เต็มปากเต็มคำเนาะ ว่าเป็นเมียขุนวรพจน์ นี่หลอน หล่อนคงยังไม่รู้แหละสินะ ว่าขุนวรพจน์เนี่ย เขาไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยเขาเป็นคนมียศมีตำแหน่งก็ต้องมีคู่ครองเป็นธรรมดาถ้าอย่างนั้นแล้วจะขอแนะนำตัวเลยก็แล้วกันนะฉันเองเนี่ยนะในนามของคุณนายพวงพยอมเมียใหญ่เมียเบิ้มเมียตบเมียแต่งของขุนวรพจน์
เมียของคุณวรพจน์ พิมพ์ใจต้องขอโทษด้วยนะคะพิมพ์ใจไม่รู้มาก่อน
ใช่
ว่าท่านขุนวรพจน์มีเมียอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เขาไม่ได้บอกมาเขาไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นด้วย
เดี๋ยวนะ
ว่ามีเมียเถ่า
อะไรคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีสีเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรคะคุณนาย
แต่ว่าพอคุยไปคุยมารู้สึกคุ้นๆพิมพ์ใจ เฮ้ย ที่ ฉันได้ยินมาว่าไอ้เพื่อนที่เป็นทหารอยู่ภายในเมืองกับขุนวรพจน์น่ะที่ว่าชื่ออะไรนะพงษามันมีเมียชื่อพิมพ์ใจไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วค่ะคุณนาย
อย่าบอกนะ
ทำไมคะ
ว้าย
จริงๆใช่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 ค่ะคุณนายเจ้าขา
ว้าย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 
อุ้ยตายแล้ว
อีนี่
หล่อน
บัตรสีผักถลึง
อีนี่กินแมงตอเหลเข้าไปแน่ๆนี่ คู่นี่พอกันเลยนะเนี่ย
ถามอีกหน่อยได้ไหมเพื่อความมั่นใจ ชื่อพิมพ์ใจ คือ ใช่เอ่อเมียของออกหลวงพงษาปะ
ฉันพิมพ์ใจเมียของพี่ออกหลวงพงษาเองจ้ะ
อ่า
ตายแล้วคุณนายโอ้ยโอ้ยตายแล้วใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งอกแตกค่ะคุณนายอย่าเพิ่งอกแตกตอนนี้ค่ะ
อกไม่แตกหรอกแต่ตอนนี้ขำว่ะว่าตาย มีผัวแล้ว
ใช่
โอ้
มีผัวแล้ว
นี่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 เลยหลอน อู้ตาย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 แล้ว
อืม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 
เป็นเมียออกหลวงพงษา
ใช่
ก็แสดงว่าเป็นเมียของไอ้นักโทษต้องอาญา
โอ้
เป็นเมียไอ้คนขี้คุกไง
ว้าย ใช่
นี่เธอ
ว้ายพูดอะไรออกมา
มีผัวแล้วมีลูกแล้วเนี่ยทำไมถึงมาเที่ยวแย่งผัวชาวบ้านเขาล่ะถ้าทางที่ดีนะถ้าหล่อนไม่ได้เต็มใจนะไปเลยมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยอย่าเที่ยวมาแย่งผัวชาวบ้านแบบนี้เพราะเธอเนี่ยนะถ้ามาอยู่ที่บ้านนี้ต้องเป็นราคีแน่เลย
อ่า ใช่
บ้านฉันจะต้องเปิดเปื้อนไปด้วยความสกปรกโสมมเพราะผัวเธอเนี่ยมันขี้คุก
หยุดเดี๋ยวนะ พูดอะไรออกมา
หยุด
มันเป็นนักโทษต้องอาญาฉันไม่หยุดไงลูก
ฉันบอกให้หยุด ฉันบอกให้หยุด
คุณนาย
แก
เหลือ
เจ้าขา
นะมัน
อ้า
โอ๊ยตายแล้วคุณนาย
ว่าฉัน
เอาแล้วครับ
แล้วมึงจะหือ
ฉันไม่ว่า
อุ้ยตาย
แต่อย่า
ไปอ่ะ
แล้วแก้ผัว
มากล่าวหาถึงผัวฉันเป็นเด็ดขาด
จะไปจะหือมะ
อ่ะ
อ้า
โอ้ปกป้องผัวเหรอ
ทนไม่ไหวแล้ว
จะบอกอะไรให้นะอย่างหล่อนนะก็เมียไอ้ขี้คุกส่วนลูกของหล่อนเนี่ยมันก็ลูกไอ้ขี้คุก
เออ
ผัวเธอน่ะมันเป็นกบฏ
พูดปากเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้หยุดให้หยุดใช่
ฉันไม่หยุด ไม่หยุด
อย่าหยุดค่ะคุณนาย
ไหม
เอาแล้วครับ
ว้ายว้ายตายแล้ว
ตบมัน
โดนแล้วนะครับ
ตบมัน
ว่าพิมพ์ใจไม่เท่าไหร่
อ้า ว แม่ยายลิเกตีกันแล้
อ่า
ว
ตีมัน
เอาแล้วเอาเอา
ว้าย อ่า
เอา เข้าไปเอาเอาลิเกตีแล้วเอาเอาเอา
กันใหญ่แล้วเออ
อย่าอยู่เฉยๆ
เบาหน่อยเบาหน่อยชุดนางโกงแตกไปแล้ว
อย่าดัน
เอาเฮ้
ระหว่างตบตีหนีกันไปครับ